แล้วก็เลือกนะคะที่เมนูแก้ไขคำขอนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ กรอกนะคะเลขใบ รับคำขอนะคะของคำขอที่เราต้องทำการแยกต้องการแยก ออกเป็น2ใบเนี่ยอีกครั้งนะคะแล้วก็กดค้นหานะคะ นั้นนะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็คือจะปรากฏ คำขอนะคะรายการคำขอที่ตารางด้านล่างนะคะก็ให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยเลือกนะคะแล้วก็ กดปุ่มเลือกใบรับรองนะคะ จากนั้นนะคะก็จะปรากฏเป็นข้อมูลนะคะเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะเหมือนคำขอแก้ไขใบแรกที่เราได้ทำไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการ แก้ไขข้อมูลนะคะที่ต้องการนะคะ นี้นะคะมันก็จะดึงข้อมูลนะคะจากคำขอต้นแบบของเรานะคะก็คือมีปริมาณ 12,000 ใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยเราขอแก้ไขนะคะโดยแยกออกเป็น1ใบแล้วคือ 6,000 ทีนี้เนี่ยเราต้องการแก้ไข ออกไปใหม่นะคะ ให้ใส่เพิ่มไปอีก 6,000 นะคะก็คือแบ่งเป็น2ใบนะคะก็แก้ไขตรงนี้นะคะ นั่นนะคะสมมุติว่ารายการที่2นะคะลบออกนะคะ เพราะว่า รายการแรกนะคะได้ทำไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็สามารถเปลี่ยน สถานที่ของใบรับรองนะคะได้ค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะในทุกๆส่วนแล้วนะคะก็ ให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยกดบันทึกนะคะเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลไปค่ะ นั้นนะคะก็ระบบนะคะก็จะกลับมาที่ หน้ารายการคำขออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะพบว่ามีแจ้งเตือนนะคะว่าได้ทำการบันทึกข้อมูลเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ เหมือนเดิมนะคะที่หน้ารายการคำขอเนี่ย default เริ่มต้นนะคะค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยก็คือจะเป็นคำขอประเภทขอใหม่ทั้งหมดนะคะที่ปรากฏอยู่ในตารางคำขอด้านล่างนี้นะคะ ถ้าหากต้องการค้นหาคำขอแก้ไขนะคะที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ให้เลือกนะคะตรงประเภทคำขอนะคะนี้นะคะจากคำขอแก้ไขใบรับรองสุขอนามัยพืชเนี่ยให้เป็นคำขอแก้ไขแบบพก.7นะคะ จากนั้นก็กดค้นหาค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะพบว่า คำขอแก้ไขของแบบพก.7ของเราเนี่ยในตอนนี้นะคะมี2คำขอนะคะที่เราได้ทำการแบ่งมาจากคำขอต้นแบบนะคะเมื่อสักครู่นะคะ